ช่วงไหนที่ ทำกำไรได้ดีที่สุดช่วงไหนที่ถ้าหลุดช่วงนี้ไปแล้วคุณเตรียมตัวเลย นะฮะลองดูจากอันนี้นะ ช่วงนี้ครับเขาเรียกว่าช่วง Pre-sale อันนี้ใครไม่รู้จักคำว่า Pre-sale บ้าง รู้จักหมดทุกคนใช่ไหมถ้าไม่รู้จักหมดผมจะไปเร็วนะโอเค ถ้าใครไม่ทันยกมือนะฮะเดี๋ยวผมก็จะตามให้นิดนึง ส่วนช่วงที่2เริ่มลงเสาเข็มเสร็จแล้วเริ่มมีการสร้างโครงสร้างแล้ว ช่วงที่3ครับเขาเรียกว่าช่วงโครงสร้างเสร็จแล้ว งานโครงสร้างเสร็จแปลว่าคอนกรีตฉาบปูนอะไรเสร็จหมดละ แล้วก็เริ่มมีการประกอบร่างเขาเรียกว่า casting ถ้าเป็น precast ก็เอา precast มาติด นะฮะ หรือ เริ่มติดผนังเกือบเสร็จแล้วก็ทาสีทากระจกติดอะไรเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็คือช่วงตึกเสร็จพอดี ส่วนช่วงนี้คือเสร็จแล้วเราปล่อยเช่า เราปล่อยให้เช่า คำถามก็คือว่า เราจะซื้อขายช่วงไหนดี ช่วงไหนที่ขายแล้วเร็วที่สุดแล้วได้เงินเยอะที่สุดครับ ให้ทายเล่นๆผมมี3ข้อ ช่วงไหน กะว่าเอากำไรน้อยหน่อยแต่ว่า ไม่ต้องเงินจมเยอะ ระหว่างก่อสร้างถูกไหมโอเคถูกต้องแต่เดี๋ยวผมจะมีลงอีกว่าแล้วเราควรจะขายเป็นช่วงไหนดีถึงจะได้กำไรสูงสุด แล้วช่วงไหนครับเป็นช่วงที่ ได้ capital gain สูงที่สุด ช่วงไหนครับ ช่วงไหนครับ ปล่อยเช่าแสดงว่าเรามีพื้นฐานกันเนาะคราวนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดครับดูกราฟนี้นะ สีเขียวที่เริ่มขึ้นมาตรงนี้เขาเรียกว่าช่วงที่คุณเริ่มมีกำไรเยอะ คุณจะมีกำไรเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตึกมันก้างไส้ก้างเสร็จ ใกล้สร้างใกล้เสร็จ แล้วมันก็จะตกลง แล้วมันก็จะเชิดหัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คำถาม ดูกราฟนี้แล้วรู้สึกยังไงครับมีใครมีคำถามไหม
ทำไม ทำไม
คุณเก่งคุณเก่ง คุณเก่งนี่คือคำถามคุณเก่งหรือประโยคบอกเล่า
คำถามค่ะ
ประโยคคำถามอ่ะใครจะตอบคุณเก่งได้บ้างครับ คุณเก่งถามว่าอะไรครับ
ถามว่าทำไมพอช่วงสร้างเสร็จแล้วกำไรพุ่งลง
ทำไมสร้างใกล้เสร็จแล้ว การขายมันถึงกำไรลดลงใครตอบครับ อัดตอบ
โอนไม่ได้ฮะ
โอนไม่ได้ แย่งกันขายเยอะ แย่งกันขายเยอะอ่ะพี่แบบบอกแย่งกันขายเยอะมีใคร
กลัวกลัวเลยมันถึงกำหนดที่ต้องจะโอนนะฮะถ้าเกิดว่าหลุดช่วงนี้ไปก็คือต้องควักเงินตัวเองลงก็เลยต้องรีบขาย
นะ ต้องรีบขายคือใครรีบขายครับ
คน คนที่เราถือใบจองเนี่ย
เป็น speculator รีบขายโอเคนี่ถูกนะแต่มันยังมีอีก point หนึ่ง
หลุดดาว
หลุดดาวไม่ใช่ครับ อันนี้นี่ผมหมายถึงว่าถ้าเราเข้าไปซื้อแล้วเก็งกำไรนะ นี่คือช่วงเวลาที่กราฟธรรมชาติมันจะเป็นแบบนี้ แต่ พอถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อกี้ถูกส่วนหนึ่งก็คือไอ้ตัวเราเองอ่ะต้องถามตัวเราเองก่อนนะวันนี้เราใช้กลยุทธ์อะไรเราจะโอนหรือเปล่าหรือเราจะขายดาว ถ้าคุณจะโอนคุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้ถูกปะ ถูกไหมครับถูกไหมแต่ถ้าคุณตั้งกลยุทธ์แต่ต้นแล้วว่าคุณจะขายเอากำไรระยะสั้น แล้วก็เอากำไรช่วงหนึ่ง ถ้าเกิดคุณชะล่าใจนะแล้วคุณหลุดมาจนตึกอีกประมาณ 1-3 เดือนจะโอนแล้วเนี่ยนะ เมื่อกี้เนี่ยที่คุณแหววถูกพูดมานะครับก็ถูกส่วนหนึ่ง ตัวเราอะกลัวด้วยถูกว่ากลัว ว่าจะต้องโดนบังคับให้กู้ซึ่งเครดิตอาจจะเต็มหรือไม่อยากจะเสียเครดิตอะไรก็แล้วแต่ของเราเนี่ยเราก็เลยต้องยอมขายถูกถูกไหม แต่มันมีคนอย่างเราอีกไหม <laughs> ใช่น้องวิชพูดถูก เยอะมากไอ้พวกที่ไม่คิดจะโอนแล้วมาแบบเก็งกำไร เพราะฉะนั้นพวกนี้จะทำไงครับ เพื่อนเต็มเลยในประกาศ .com เพื่อนเต็มเลยในเพื่อนทำไมเพื่อนเรา มากันโดยไม่ได้นัดหมาย
ถ้าเราซื้อไม่ทันก็ซื้อตอนนี้
อะไรโชดถามนะคุณวัง
ถ้าเราซื้อไม่ทันก็ซื้อตอนนี้
ถูกต้องคุณวังฉลาดมากเลยมันมีทั้งโปรและคอน
ถ้าซื้อไม่ทันไปเข้าแถวแล้วปี
แต่ ไอ้กราฟนี้คือโมเดลบางทีความชันไม่ใช่แบบนี้ ถ้าโปรเจกต์ที่มัน hot คุณจะซื้อไม่ได้ด้วยซ้ำมันจะไม่ drop ขนาดนี้นะถ้าโปรเจกต์ hot มันไม่ drop หรอกนะผมจะบอกให้ โปรเจกต์ hot ไม่ drop นี่คือ normal case ประมาณกลางๆขายดีกลางๆไม่ hot แต่ถ้าโปรเจกต์ขายไม่ดีมันจะแฟตกว่านี้อีกนะ <laughs> อันนี้ต้องขายทิ้งตั้งแต่ตรงไหนเดี๋ยวผมมีบอกเหมือนกัน คือต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอดเวลาครับคุณอย่าคิดว่าถ้าคุณรวยไม่ว่ากันพร้อมซื้อสดไม่ว่ากัน ยังไงคุณมีกำไรแน่นอนถ้าคุณมีตังค์เยอะ คุณจะซื้อสดคุณดีกว่าโยกเงินในมีพวกเรามีสัก100 ล้านโยกมาสัก3 ล้านไม่ซีเรียสไม่ต้องมาเรียนคอร์สนี้ด้วยซ้ำแต่วันนี้เพราะเรามี budget จำกัดนะเราต้องบริหารแบบมืออาชีพจริงๆถูกต้องถ้าและตอนนี้ใบ้นิดนึงนะใบ้นิดนึงนะใครที่จะเล่นแบบยิวแบบปล่อยเช่า ปัจจุบันที่ดินตอนนี้มันเล่นยิวแบบ no money down ไม่ได้แล้ว กะว่าจะเอาเงินผ่อน ได้จากเงินเช่าไปโปะค่าผ่อน100%นี่หาแทบเลือดตาแทบกระเด็น ยากมากเพราะทุกคนมันรู้หมดไงมันก็ตั้งยิววันนี้คุณต้องดาวอย่างน้อยประมาณ 20% 20% ยังอาจจะต้องติดลบเลยต้องบวกเพิ่มอีกแล้วคุณไปหวังเอา capital gain อะ เข้าใจใช่ไหมฮะขายแล้วแบบได้ผลต่างแต่ ถ้าช่วงนี้ใครยังอยากเล่นนะหาตึกที่มันอยู่ในเส้นที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วใกล้จะโอนภายใน 2-3 เดือนมันมีเราที่เมื่อกี้ถามมาเส้นรัชดานะขึ้นต้นด้วยตัว L อะไรเนี่ยนะกำลังจะโอนภายใน3 เดือนเนี้ย แล้วก็จะมีคนเนี่ยนะครับขายแบบเนี้ย ไปหาให้เจอเมื่อวานผมเพิ่งไปเช็คมา ราคาปล่อยเช่ากับราคาผ่อนแบงก์ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ใกล้เคียงกัน ถ้าแต่งห้องดีๆเจอลูกค้าไม่เรื่องมากพอดีเป๊ะเลย แต่โครงการนี้ขึ้นมาเมื่อ2 ปีแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องไปหาแบบนี้ถ้าคุณจะเล่นแบบว่า Play safe ตอนนี้น้อยมากที่คุณจะซื้อโปรเจกต์ใหม่แล้วคุณ ปล่อยเช่าพร้อมกับราคา ขายเท่ากันยากมากยังมีแต่ยากมากอาจจะต้องไปเล่นมือสองซึ่งมือสองเดี๋ยวจะมีบอกอีกว่าซื้อแบบไหน ลุมพินีเพชรพระราม 9ผมนะ ได้อยู่เกิน 10% นะ แต่ช่วงนั้นผมซื้อตอนช่วงที่ มันบ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ยแล้วโหทุกอย่างตอนนั้นคนมันยังไม่เยอะเท่านี้นะกลยุทธ์เมื่อ3 ปีแล้วมาใช้กับตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนนิดนึง